ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage แหล่งข้อมูลอันดับหนึ่งของคุณสำหรับการเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหาร โดรนยานพาหนะล้ำอนาคตและนวัตกรรมด้านการป้องกันประเทศ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับหนึ่งในโดรนรบไร้คนขับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของจีนในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Feihong FH เก้าสิบเจ็ด เอ โดรนรุ่นนี้เป็นคำตอบเชิงกลยุทธ์ของจีนต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นของโดรนแนวคิด Loyal Wingman โดยออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินที่มีนักบินได้ทั้งในแบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติ FH เก้าสิบเจ็ด เอ ได้รับการพัฒนามาจากรุ่นเดิม FH เก้าสิบเจ็ด แต่มีการปรับปรุงดีไซน์และประสิทธิภาพอย่างชัดเจน ตัวลำมีรูปลักษณ์ล้ำอนาคตพร้อมปีกที่กวาดไปข้างหน้าตัวเครื่องทรงสี่เหลี่ยมคางหมู และหางรูปตัว วี ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นคงด้านอากาศพลศาสตร์ การออกแบบนี้ยังช่วยลดการตรวจจับโดยเรดาร์และเหมาะสำหรับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง โดยผิวภายนอกถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับ ภายในติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ ที่ให้ระยะปฏิบัติการและเวลาบินนานยิ่งขึ้น สามารถทำภารกิจได้นานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงหรือการควบคุมจากระยะไกล ระบบอาวุธภายในสามารถบรรทุกอาวุธทั้งแบบอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดินทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเสริมความสามารถในสนามรบที่ซับซ้อน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ FH เก้าสิบเจ็ด เอ คือการผสานปัญญาประดิษฐ์เข้ากับระบบตัดสินใจอัตโนมัติ ทำให้โดรนสามารถประมวลผลข้อมูลในสนามรบแบบเรียลไทม์และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ ระบบ เอ ไอ นี้ยังเปิดทางให้โดรนสามารถบินร่วมกันเป็นฝูง ประสานงานกับเครื่องบินมีนักบิน หรือโดรนลำอื่น ๆ และสามารถเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกขัดขวางจากศัตรู FH เก้าสิบเจ็ด เอ ยังถูกออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่ล้ำยุคของจีนอย่าง เจ ยี่สิบ ได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนลวงเรดาร์ขัดขวางระบบสื่อสารหรือแม้กระทั่งการพุ่งชนเป้าหมายแบบกามิกาเซ่โดรนสามารถทำงานได้ทั้งแบบอิสระหรือควบคุมโดยนักบินในเครื่องบิน ซึ่งช่วยขยายขีดความสามารถของนักบินได้หลายเท่าตัว โดยนักบินเพียงคนเดียวสามารถควบคุมโดรน FH เก้าสิบเจ็ด เอ ได้หลายลำพร้อมกันเพื่อโจมตีเป้าหมายแบบเป็นกลุ่ม การพัฒนา FH-97A อย่างรวดเร็วสะท้อนให้เห็นถึงเป้าหมายของจีนในการสร้างกองทัพอากาศที่พร้อมรับมืออนาคตด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ โดรนรุ่นนี้คาดว่าจะพร้อมส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรด้วย จึงไม่ใช่เพียงแค่เพื่อใช้ในประเทศเท่านั้น FH เก้าสิบเจ็ด เอ ถูกพัฒนาเพื่อตอบโต้กับโดรนของสหรัฐอเมริกา อย่าง เอ็กซ์ คิว ห้าสิบแปด เอ Valkyrie และซีรีส์ Gambit โดยมีความสามารถที่ใกล้เคียงกันแต่มีจุดเด่นในแบบฉบับของจีน ด้วยคุณสมบัติและสเปคที่ล้ำหน้าเหล่านี้ FH เก้าสิบเจ็ด เอ ถือเป็นหนึ่งในโดรนแนวคิด Loyal Wingman ที่ทรงพลังที่สุดในเวทีโลกปี สองพันยี่สิบหก การมาถึงของมันถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งสงครามอากาศแบบไร้นักบิน ที่ไม่เพียงแค่ช่วยเหลือแต่ยังสามารถเป็นผู้นำภารกิจได้ด้วยตนเอง หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับโดรน เทคโนโลยีการทหารและยานยนต์อนาคตอย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราในครั้งหน้า